เกมไหนชอบก็หยิบใส่ตะกร้าและเอาไปเล่นกัน สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากันต่อกับ Stardew Valley ใน channel จิตใจร้อนรนและไม่มอลง Ichiki Aseru Rebirth นะครับไอ้วันนี้ดอกไม้มันปลิวแปลกๆปะ มันมีอะไรหรือเปล่า เราเราสามารถเช็ควันเกิดได้ไหมนะ วันเกิดเราเช็คอุ้ยเดี๋ยว skill ขึ้นแล้วเหรอเออว่ะ combat จะไม่ขึ้นนะครับผมแต่ตกปลา อันนี้ขึ้นหมดแล้วอ่า watering can efficiency ครับระเบิดได้ ต้องไปหาน้องหมาก่อน แล้วก็เราไม่ได้ปลูกพืช ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปจีบคนเลยนะ อ่าเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวผมรดน้ำก่อน โอเค ตอนเนี้ยผมรี ผมรดน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไม่มีเมลด้วย ว่าแต่วันวันเนี้ยมันเป็นวันอะไรหรือเปล่าไปนึงไปนึง เดี๋ยวผมลองไปดูในเมืองก่อนดีวะ อืม แต่เอาจริงก็ ไม่น่ามีอะไรมั้ง เพราะถ้ามีก็คงจะมีจดหมายมาถึงหน้าบ้านเรา เดี๋ยว วันนี้มันวันอะไรไหมอุ้ยมี quest ฟึบ วันนี้เป็นวันเกิดของวินเซนต์เฉยๆเหรอ อืม มีเทศกาล Bookseller Egg Festival อยู่ในอีกสองสามวันเนาะ สัปดาห์หน้าน่าจะได้เจอ ว่าแต่ มันมี เอ่อ ต้องตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ โอเค ต้องการ slime hunter อุ้ยฆ่า slime แปดตัวเหรอ อินโลคอไมรับดิ ไปเลยว่าจะไปหาของต่อพอดี เออเดี๋ยวแต่ว่าไประหว่างทางที่ผมมาเนี่ยผมผมได้ daffodil ด้วย เออเดี๋ยว แล้วผมไม่ได้หยิบพืช หยิบพืชอาหารมาดิ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไป ในอันนี้ก่อน อ่า เข้ามาในนี้ที่ไรก็วางไว้ทุกทีเลยเสียงลมพัดวูวิวเลย อ่า ผมจะมาส่งของนี่ กลิ้ง โอเค เรียบร้อย เหลืออีกสามอย่าง ต้องหาให้ครบไปเนี่ย รางวัลคือ bridge repair ซ่อมสะพาน ซ่อมสะพานเหรอ สะพานที่ว่านี่มันสะพานตรงไหนก่อน ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่น่าใช่ ซ่อมสะพานเหรอ มีสะพานตรงไหนบ้างอะตรงนี้ไม่ไม่ใช่อยู่แล้ว ตรงนี้ไม่ใช่ หรือว่าสะพานตรงนี้ มันมีทางไปด้านขวา เนี่ยเนี่ย Adventure Guild อืม Blackwood Blackwood เหรอ Blackwood ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าวะ Blackwood Blackwood ไม่รู้อะมันคือโซนบ้านเรา โอเค เดี๋ยวไปลงเหมือง ไป เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับบ้านไปเอาพืชก่อนแล้วค่อยไปลงเหมือง เพราะว่าจะได้ลงยาวๆ ผมมีครับผมมีความคาดหวังว่าวันนี้จะลงถึงสัก ชั้นยี่สิบไปเลยยี่สิบเลยนะอ่ะโอเค ดังนั้นก็เออเราต้องหาอาหารก่อน แล้วก็ต้องฆ่า slime แปดตัวเพื่อ quest ด้วยนะฮะ quest มันจะแปะอยู่ในตัวเราใช่ไหมนี่ไง โอเค รางวัลสี่ร้อยแปดสิบเหรียญไม่น้อยนะตรงๆคือไม่น้อยเลยนะ แล้วก็มันจะต้องลงไปถึงต้องเข้า Adventure Guild อ้าวแล้วเข้าได้แล้วนี่ใช่ไหม โอเค แล้วก็ต้องบิวอาคุ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องอาหาเงินเพื่อมาอัปเกรด อุปกรณ์ของเราอีก เพราะเรามี copper ละห้า โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราเข้ามาเหมืองแล้ว เดี๋ยวเราไปชั้นสิบ ต่อยาวๆจนถึงยี่สิบเลยนะ ถ้าจะทำได้ เฮ้ย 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 อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย มันมีแมลงบินมาหาผมด้วย ปึ๊บ อืม อันนี้ไม่ตอบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ เจ็บ นี่ไง โอเค ดับของอยู่ เอ้ย มาอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย ไปนึก มากันเรื่อยๆเลย โอ้โห ตายยากด้วยนะเนี่ย เพราะแบบว่าหลังจากนี้ แต่ละชั้นมันจะต้องอันตรายมาก โอ้ยเอ้ย อะไร อะไรกับพื้นอะ อะไรกับพื้นอะ โอ้ย ออกมาก่อน ออกมาก่อน มีมอนอยู่ตรงพื้นด้วย โอ้ย มอนเยอะจังเลย โอ้ย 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 นี่ไอตัวนี้อีก โอ้โห นี่แค่ชั้นแรกเองนะเนี่ย โอ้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  เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมเมื่อกี้พี่บอกว่า Crab Fancy เกิดที่ Mountain เดี๋ยวก่อนนะ ส่วนอันนี้มันมีอะไรไหมเนี่ย เกิดที่ Mountain เหรอ แป๊บนึง เดี๋ยวขอชั้นสุดท้ายนี้ก่อน ส่วนว่ามันมีอะไรใช่จริงๆใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้ย หรือไม่ก็ไปไม่ทันแล้วแหละวันนี้ เออ งั้นเราลงเหมืองต่อนี่แหละ โอเค ตอนนี้ผมลงมาถึงชั้นสิบห้าแล้ว เดี๋ยวขอนี้นี้ขึ้นก่อนก่อน อะไรคือ เอ่อ mountain ที่มันบอก มันคืออะไรวะ Crab Mountain เอ๊ะ เอาเดี๋ยวมีทางลงตรงนี้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวบอกว่าไอ้ quest ที่ว่าให้ อะไรนะ ให้เก็บพืชสี่ชนิดเนี่ย แล้วมาตรงนี้เปล่าวะ เพราะเป็นสะพานที่มันน่าจะใช่ ทางนี้ต้องลองซ่อมดู ว่าแต่ร้านนี้ปิดยังอ่ะ ยังเปิดอยู่เหรอ โอ้ จะต้องอัปเดต แต่ green slime เรายังไม่ครบป่ะดิ อ่ะเดี๋ยว อ๋อ join Adventure Guild โอเค โอ้ เฮ้ย มีดาบขาย อืม มีแหวน เพิ่ม knockback wall source สองพันเอาไปเฟอร์นิเจอร์ โห อันนี้หมื่นหนึ่ง ถ้าเราซื้อดาบซื้ออันนี้ดีไหมวะ Critical Chance บวกสอง แต่ damage น้อยลงอ่ะ ค่อยๆขายได้ด้วยแฮะ ปึ๊บ ขายดาบ ฟึบ โอเค แล้วจะซื้อดาบนี้มาแทน โอ้ยย่า ก็ขายทั้งหมดไปเลยดิ <laughs> เออ โอเค ไป ไป ไปลองเอาสู้ซะหน่อย ผมตัดสินใจที่จะไม่ไปงานอะไรต่อนะนะ ลงเหมือนให้ยาวสุดครับ สองทุ่มอ่า ชั้นยี่สิบเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง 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 มันเยอะไปไหม เออ ผมจะตาย ผมจะตาย ออกไป เอออาเซรุ อาเซรุตื่น โอ้โห ฉันเจอคุณอยู่ในเหมือง คุณเหมือนจะ เอ่อ ไม่ได้สตินะกลายเป็นท่อนแข็งเลย ยังไงก็ระวังตัวในข้างหน้าด้วย โอเค ผมว่าผมแม่งไม่ควรใช้ดาบนี้ว่ะ ดูเหมือนฉันจะเสียของสามชิ้น โอ้โห เอ้ย copper โอ้โห โอ้โห ตายของสำคัญซะด้วย แล้ว copper ที่เหลืออยู่มันทำได้แค่สี่ก้อนไง โอ้โห หมด หมดเลย เปิดกิลใหม่อยู่ไหมเนี่ย ก็ยังเปิดอยู่เหรอ เราสามารถขายดาบนี้ได้ไหม item recovery service เราสามารถเอาตังมาซื้อคืนได้เหรอ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ขอ ขอ shop ก่อน ถ้าผมขายดาบนี้ได้ โอ้โห ได้แค่ห้าสิบ ไอ้บ้าเอ้ย ผมควรจะซื้อดาบนี้ ไอ้ได้สี่สิบ ห้าสิบได้แค่เก้าสิบเอง ไม่พอ เดี๋ยวกลับมา อุ้ย โอ้โห มีสถิติด้วย จากการฆ่า monster แป๊บนึง เดี๋ยวผมกลับบ้านไปฟื้นฟูตัวเองก่อน โอ้โห ผมต้องขายเพื่อเอาตังค์กลับมาคืนของก่อนวะ ผมเสียดายไอ้ iron bar มากเลย ใครจะไปรู้ว่ามันจะเสียของได้ไรสละ ไม่สลามอ่ะ มันคือแมลงอ่ะ จะว่าไป มันมีรอบก่อนอ่ะ ที่ว่า แมลงก็มาเยอะเหมือนกันนะ ตอนนั้นมันก็มีหมอกเขียวๆปะ เออ แต่ว่าหมอกเขียวนี่หมายถึงแมลงแน่นอน โอ้ มืดแล้วเหรอ อันนี้เป็น artifact อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขายของเท่าที่ขาย ขายได้ก่อนเพื่อเอาตังค์ก่อนนะฮะตอนนี้ อือหือ ของที่แรกก็มาเพียบเหมือนกันนะ ถ้าผมขายไอตัวดาวที่จะเป็นไงอะ ลองขายแล้วกัน cherry bomb อืม อันนี้หนึ่ง โอเค ที่เหลือเก็บไว้ มี copper โอ้ ขาด ขาดอยู่ก้อนหนึ่งนี่หว่า ปึ๊บ โอเค อันนี้เก็บไปก่อน เก็บ อันนี้เราเอาไปส่ง เอาไปส่งของได้ ต้องเอาตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ปึ๊บ ทันไหมก่อนตีสอง โอเค เดี๋ยวผมเก็บ เก็บให้หมดเลย แล้วก็นอนด่วนๆ เดี๋ยว ขอเช็คสภาพพยากรณ์หน่อย พรุ่งนี้ฝนตกไหมจ๊ะ บอกว่าพรุ่งนี้โหแดดอีกแล้ว รดน้ำต่อจ้า แล้วก็ตอนนี้เราได้ charcoal kiln ว้าว charcoal kiln ได้ sturdy ring แล้วก็ได้ bug meat ด้วยบวกห้า เอช พี ด้วยนะฮะ เงินที่ขายได้ก็ อ่ะ อย่างน้อยก็น่าจะเอาไปซื้อดาบได้ แล้วก็ไปกู้ของคืนได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมขอรดน้ำต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวดูสูตร craft ก่อนนิดนึงดิ สูตร craft ของเรา Y สี่สิบ ไอของเรายังไม่ครบเลย บีทมาร์กใช้ มามีดบัก บักมีดใช้สิบ ไอที่ใช้ copper สอง bug meat ยี่สิบห้า สามยี่สิบห้า โอ้โห เยอะมาก เอออะไรไม่มี staircase โอ้โห หินเก้าสิบเก้าก้อน ส่วนอันนี้ใช้ไม้ยี่สิบ copper bar สองนะฮะ เปลี่ยนไม้สิบชิ้นกลายเป็น coal ได้ อืม น่าสนใจ มีจดหมายมาครับผม ขออ่านจดหมายก่อน ฉัน ทำขวานของโปรดอาขวานโปรดของฉันหาย ถ้าคุณหาแล้วก็นำคืน เอ เอส เอ พี อาภายในเวลาได้นะครับผมก็จะให้เงินสองร้อยห้าสิบเหรียญ เราต้องเอาให้ใครอ่ะ เอาให้โรอ่าหลับหลับแล้วมา โรบินโรสแอคนะครับผม หาขวานที่หายไป บอกว่าอ่า เธอชอบไปตัดอยู่บริเวณทางใต้ของมา ทางใต้ของมารีนลิชเหรอ มารีนแลนด์อ่า เปิดแบบก่อน มารีนแลนด์รู้สึกว่าอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าทางใต้ของมารีนแลนด์ก็คือจากจากบ้านลงมาใช่ไหมแถวๆลิชคอเทจโอเค เดี๋ยวผมลงล่างต้นไม้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงไปหา โอเค จากตำแหน่งที่อ่าโรบินบอกก็คือจะอยู่ด้านล่างของคอเทจฟาร์มใช่ไหม ทางด้านล่าง ต้องหายังไงก่อน อันนี้ อันนี้บ้านใครเนี่ย ล็อก ด้านขวา ด้านขวาไปได้ปะ ไม่ได้นะฮะ ทางตัน โอเค ต้องสำรวจอาณาเขตให้ทั่ว ด้านล่าง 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 โอ้ย เจอพืช โอเค เอ้ย มีทางลงต่อด้วยเหรอ ทางทิศใต้ก็น่าจะแถวๆนี้ละมั้ง อันนี้ไปทางตาลนะฮะ สำรวจ สำรวจ โอ้ย ดอกไม้ เอ้ย ครบแล้วนี่ เดดิไลออน โอ้ย เห็ดไดดิน spring onion ไหน สำรวจ สำรวจ สำรวจต่อ เอ้ยเอ้ย นี่ปะ โอ้โห อยู่สไตล์จริง คุณเจอขวานหายแล้ว เอาไปคืนโรบิน โอเค ไปด่วนจ้า ไปด่วน จะว่าไปบ้านโรบินนี่หลังไหนนะ ฮาวิคลินิก อันนี้ว่าของพี่แอร์โครนิกอบิเกล ไม่ใช่ อ๋อ โอเค บ้านโรบินอยู่ข้างบน นี่ Carpenter Shop ทางผ่านพอดี ทางผ่านพอดี โอเค กลับมาตามคำร้องเรียนของคัมภีร์เล่มนี้ เราน่าจะส่งได้หมดเลยหนึ่ง สอง เย้ bundle complete เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวของรางวัลเหรอ Spring seed สามสิบเมตร โอ้โห ปลูกกันยับ อุ้ย reward คือ bridge repair เหรอ อ้าวยังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วกว่าจะได้ครบ เฮ้ย จูนิโม เอ้ย แล้วก็อะไรอะ วาย คัมภีร์ใหม่ เฮ้ย เดี๋ยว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 สอง คัมภีร์ใหม่สองอัน เอ้ย ไปไหนอะ ตอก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 เลยไม่ได้อีก อันนี้คือ pantry จะต้องหาพืชที่ปลูกในฤดูใบไม้ผลิโอ้โห ไหนมีอะไรต่ออีก อันนี้พืชคุณภาพ โอ้โห ติดดาวทองนะฮะห้าอัน อันนี้เป็นพืชฤดูร้อน โอเคห้าอันเหมือนกัน เอ้ย อย่างละอัน พืชฤดูใบไม้ร่วง ของผลิตจากสัตว์ โอ้โห เยอะมาก แล้วก็ตรงกลาง โอ้โห ตายแล้ว พวกอาหารชัดๆเลยนี่ เชอร์รี่ pomegranate peach orange apricot apple ต้องหาต้นไม้ไปปลูกเพิ่มว่ะ แล้วก็เดี๋ยวตรงตรงนั้นอีก ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ย กึบ อันนี้เป็น river fish ตกปลา โอ้โห night fishing ปลาตกในที่มืด glittering boulder remove มีตัว remove เหรอ อันนี้เป็นปลาโซนบ่อน้ำนะครับผม crab pot เป็นปลาประเภทปุอ๋อเป็นปลาที่เก็บเก็บจากพื้นเอา ปลาทะเล โอ้แล้วก็ปลาชนิดพิเศษ specially fish โอ้โห ปลดล็อกเยอะมาก โอเค เดี๋ยวผมกลับไปดูตรงนั้นก่อน โอเค ผมมาถึงโรบินแล้ว เย้ เรียบร้อย รับเงิน เรียบร้อย โอเคเพิ่งนะไอ quest slime เนี่ย ถ้าชนะได้เงินสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหม ก็ขาดอยู่ตัวเดียวนี่หว่า ก่อนอื่นต้องไปเอาดาบก่อน ไปซื้อดาบ copper เราเราจะเอา ตังเราพอเอาคืนทั้งหมดไหมเนี่ย ยังไม่เปิด โอ้โห เปิดบ่ายสอง เออ เดี๋ยวผมลงไปตบ slime สักตัวหนึ่งก่อนก็ได้มั้งได้เงินเพิ่มด้วย ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมคงยังไม่ลงไปชั้นสิบห้าหรอก ชั้นหนึ่งให้รอดก่อนตอนเนี้ย โอ้โหแล้วชั้นหนึ่งไปแค่นี้ด้วย หาหาของ โอเค เราต้องไปคุยกับเลวิส โอ้โห แล้วให้ผมไปคุยสกายเลยนะ โอเค แต่ว่าตอนนี้บ่ายสองแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นลิฟต์เดอะไมล์ก่อน อ่า ได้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 เดี๋ยวไปคุยกับทาวิส เอ้ยลูวิส ทาวิสนี่ใครวะ มาขอของคืนหน่อย เอาโกบาอะ เอาไรเยี่ยมเลย ถ้าหากว่าฉันหาไอ้ copper bar ที่หายไปเจอ ฉันจะเอาคืนใส่กล่องจดหมายให้คุณในวันพรุ่งนี้ โอ้โห ไม่ว่าจะไม่ได้ว่าจะได้ทันทีด้วยนะ Wooden Blade ผมซื้อเลยอ่ะ มา เอ้ย โอ้ย กดซื้อแล้วขาย โอเค แค่นี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวผมขอ กว่าจะลงไปไปไปหาเลวิสได้ เดี๋ยวผมลงลงเหมืองต่อก่อน ได้ แต่ตัวนี้มันขึ้นอ่ะโอ้โห คือนิดเดียวเอง โอเค ลงเหมืองไปชั้นยี่สิบกัน โอเค ในที่สุดก็ชั้นยี่สิบอุ้ย Steel Small Sword โอ้ damage สี่ถึงแปด speed บวกสองเลยเหรอ ไอ้สามถึงเจ็ดอันนี้ทิ้งได้เลยเนี่ย แต่เอาไปขายดีกว่า แป๊บนึง เฮ้ย เร็วขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็มีบ่อตกปลาด้วยนะฮะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนละกัน เพราะว่ามันมืดแล้ว น่าจะไปหาเลวิสไม่ทันด้วย โอเค หรือว่าทัน เดี๋ยวลองเดินไปหาเลวิสก่อนกว่าทันนะ เอ้ย มี cutscene เดี๋ยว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  cutscene ตอนนี้นะ อันนี้ เดี๋ยว คุณฤาษีมาคุยขยะเหรอ เอ้ย เฮ้ย เสียงเหมือนมีแรคคูนกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย เออ แล้วเรา อ่า คุณนี่มาถูกจังหวะมากเลยนะ อ่า คุณช่วยอะไรชายแก่คนนี้หน่อยได้ปะ ช่วยเดินดูตรงหัวมุมตรงนั้นทีดิ อ่า แล้วก็ลองดูหน่อยว่ามีแรคคูนไหมนะฮะ เพราะฉันรู้สึกหงุดหงิดกับมันมากเลย ยังไงก็ขอบคุณหน้าที่ อ่า ช่วยดูแลฉันในตรงนี้เนี่ย หวังว่ามันจะไม่กลับมาอีกนะ หวังมันจะช่วยขับไล่แรคคูนนะ แล้วเราก็มาเจอกับท่านพ่อฤาษีลีนัสนะครับผม เอ่อ ฉันเองแหละ ฉันขอโทษนะ คือฉันกำลังหา อาหารที่แบบร้อนๆ สดๆ ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยในถังเนี้ย แต่ว่ามันก็มีแต่ขยะที่ฉันไม่ค่อยชอบอ่ะ คุณคิด โอ้โห สี่ตัวเลือก คุณคิดว่า อ่า there is something wrong with what I'm doing คิดว่าฉันทำอะไรผิดไหม ใช่ Discard no shame for food to go to waste illegal but you should get a job and stop leeching off other อ่าถามว่าที่ทำที่ฉันทำมันผิดไหม มันก็อาจจะผิดกฎหมายหรือว่ามันก็ไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ หรือว่าไม่ เพราะว่าขยะมันก็ เอ้ยมันก็ ไออาหารเนี่ยมันก็เสียหมดแล้วอะไรเงี้ย หรือ ฉันคิดว่าคุณควรจะ ทำงานแล้วก็เลิกขโมยคนอื่นได้แล้วนะ เฮ้อ ไม่มีใครเข้าใจโลกนี้เลยอาเซรุ คุณไม่รู้หรอกว่า อ่า what it like ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันไม่ได้รังเกียจทุกคนนะ แต่ว่า ฉันฉันต้องการอยู่ในทางของฉันเองอะ่ะ มันผิดด้วยเหรอ เออ มันก็ไม่ มันก็ไม่ผิดหรอก แต่ละคนก็มีทางไม่เหมือนกันอ่ะเนาะ คุณควรจะกลับบ้านได้แล้วนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะ ไม่มารบกวนจอร์จอีก คุณสามารถบอกเขาได้เลยว่าและคุณมันปลอดภัยดี โอเค เราก็กลับบ้าน แต่เดี๋ยว เรียบร้อย เดี๋ยวตะกัสนะครับ ฉันรู้ว่าคุณทำอะไรลีนัส ถ้าคุณต้องการอาหารทำไมไม่บอกเราอ่ะทำไมมันไม่ไม่พูดล่ะ ฉันไม่ต้องการให้คนในเพลิแกนทาวน์หิวโหยนะ นี่ อ่า โอ้โห เป็นตะกร้าที่ใส่ซูชินิ fritter สำหรับคุณเลย อ่ายังไง อ่า make sure you dip them in my spicy ma marinara อ๋อ ให้มั่นใจด้วยว่าคุณได้ใส่ซอสพริกไปแล้วนะครับผม อ่ะ เอาไป เฮ้ย คือถ้าบอกไม่บอกก็ไม่มีใครรู้อ่ะเนาะ อ่ะ แต่ตอนนี้บอกแล้ว แล้วประเด็นคือ เราจะลงไปหา ทันหรือเปล่าลีนัส ตอนนี้สามทุ่มแล้วด้วย ปกติบ้านสามทุ่มก็ปิดกันแล้วอ่ะ บ้านของผู้ใหญ่บ้านปิดกี่ทุ่มครับ ถ้าสามก็จบ มากกว่าสามก็รอด และเราจะรู้กันใน สาม สองหนึ่ง เฮ้ย เข้าได้ว่ะ เรียบร้อย โอ้โห รอดตายครับผม ได้เงินมาอีกสี่ร้อยแปดสิบเหรียญ กริ๊ง เรียบร้อย โอเค ไป กลับบ้าน ได้เวลานอนแล้วทุกคน สิ้นสุดวันนี้สักทีนะครับผม ดังนั้นเดี๋ยวผมขอกล่าวปิดเลยละกันเนาะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ อ่า Stardew Valley ใน part ที่หกแล้วเนาะ อ่า หากเพื่อนๆคนไหนครับที่ชอบในคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการติดตามแล้วก็เป็นการให้กำลังใจ channel จิตใจที่ร้อนรนและไม่มอดลง Ichiki Aseru Rebirth ในการทำคลิปและเล่นเกมถัดไปกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวก่อนนอนเดี๋ยวผมขออนุญาตปลูกผักเพิ่มนะฮะ Energy เรามี ใช่ไหม น่าจะมีอยู่มั้ง เดี๋ยวขอปลูกผักเพิ่มก่อน เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เสื้อเชิ้ตเหรอ เปลี่ยนเสื้อได้ อ๋อ โอเค เปลี่ยนลาย อ่ะ เดี๋ยวผมขอปลูกพืชก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยลาจากกันในวันนี้นะครับ ผมก็เก็บเสื้อเอาไว้ โอเค พืชที่เราจะปลูกจะเป็น spring seed เนาะ สามสิบ เม็ด อัน เออ เออ ไม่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  โอเค มา เริ่มปลูกกันดีกว่าโอเค เรียบร้อย ไป ถึงเวลานอนกันนะครับผม เดี๋ยวก็ถึงเวลานอน ผมควรจะเอาอันนี้ เผาได้ไหม อ่า ได้ โอเค ของมีครบนะฮะ โอเค เดี๋ยวของที่เหลือเดี๋ยวผมขอเก็บเอาไว้ก่อนละกันนะครับ ตรงนี้ เก็บให้หมดเลย ดาบ ดาบเราก็เก็บเถอะเนาะ โอเค สักก้อนหนึ่งเผารอไว้ ติ๊ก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 โอเคครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะครับผม ขอนอนแล้วก็วันพรุ่งนี้เตรียมตัวเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย